สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่36เราให้ชื่อตอนว่าเวลาที่เหลือน้อยในนิยายเสียงเรื่องพนันรักนายเพลย์บอยพร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะลูกอยากเจอหน้าหลานๆจังเลยเพคะท่านพ่อริสาพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นเพราะอยากจะเจอหลานตัวน้อยๆทั้งสองคนเพราะตั้งแต่หลานทั้งสองคนของเธอคลอดออกมาเธอได้แค่คุยผ่านวิดีโอคอลเท่านั้นเดี๋ยวอีกไม่นานลูกก็จะได้เจอแล้วนะริสาเพคะท่านพ่อลูกคงไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อใช่ไหมคำถามที่ถามด้วยน้ำเสียงของผู้เป็นพ่อทำเอาหัวใจดวงน้อยของเธอเต้นไม่เป็นระสำเพคะลูกไม่มีวันที่จะลืมดีแล้วที่ลูกไม่ลืมเพราะถ้าลูกกลับมาลูกก็ต้องเข้ารับตำแหน่งองค์ราชินีคนต่อไปและลูกจะต้องแต่งงานกับคนที่พ่อหามาให้ลูกยังจำได้ไหมริสา ลูกจำได้เพคะท่านพ่อถ้าอย่างนั้นตอนเย็นหลังจากที่ลูกรับปริญญาเสร็จแล้วก็เตรียมตัวบินกลับเจียเรียได้เลยนะเพคะท่านพ่อริสาเรียกผู้เป็นพ่อเสียงเบาหวิวเพราะเธอไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ขอให้เธอได้อธิบายให้คนรักของเธอได้เข้าใจสักนิดก็คงจะดีถ้าไม่มีอะไรแล้วฝันดีนะลูกหลังจากที่ผู้เป็นพ่อวางสายไปแล้วริสาก็ได้แต่กำโทรศัพท์เอาไว้แน่นในแววตาของเธอมีแต่ความเสียใจแสดงออกมาอย่างปิดไม่มิดเมื่ออีกไม่กี่วันข้างหน้าเธอจะต้องจากลาคนรักไปน้ำตาที่แสดงความเสียใจไหลออกมาอาบใบหน้างามของเธอเป็นสายเธอได้แต่กุมหัวใจของตัวเองเอาไว้แล้วร้องไห้ออกมาอย่างน่าเวทนาเฮียคะหนูรักเฮียนะคะริสาดูรูปคู่ของเธอและเขาที่ตั้งไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ก่อนที่เธอจะร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดแทบจะขาดใจและแล้ววันที่ริสาทั้งดีใจและทั้งกลัวก็มาถึงนั่นก็คือวันรับปริญญานั่นเองเธอตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะลุกขึ้นมาแต่งหน้าเตรียมตัวสำหรับวันนี้ที่มหาวิทยาลัยเคเคขบวนรถของริสาเข้ามาจอดที่หน้าหอประชุมที่ตอนนี้มีนักศึกษามากมายกำลังยืนรอเพื่อที่จะเข้าไปด้านในริสาลงจากรถก่อนที่จะมองหาวินนี่ก่อนที่เธอจะเห็นวินนี่ยืนอยู่กับครอบครัวของเขาองค์หญิงทางนี้ริสาฉีกยิ้มด้วยความโก๊ะของเพื่อนคนนี้ที่ไม่ว่าผ่านมากี่ปีก็ยังเหมือนเดิมถวายบังคมเพคะถวายบังคมพะยะค่ะองค์หญิงครอบครัวของวินนี่ทำความเคารพริสาเมื่อเธอเดินมาถึงสวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าสวัสดีค่ะคุณย่าริสายกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้งสามที่เธอนับถือเหมือนกับญาติของเธออีกคนหนึ่งจ้าวันนี้องค์หญิงของป้าสวยจังเลยใช่ไหมคะคุณแม่ แม่ของวินนี่รู้สึกชอบเธอเป็นอย่างมากตั้งแต่เจอกันเป็นครั้งแรกตอนที่วินนี่พาเธอไปที่บ้านใช่แล้วเพคะองค์หญิงของย่าสวยที่สุดเลยย่าของวินนี่ก็รู้สึกถูกชะตากับริสาตั้งแต่แรกเจอเหมือนกันแถมยังเอ่ยปากชวนให้มาเป็นหลานสาวของท่านอีกคนด้วยซ้ำซึ่งริสาก็ตอบตกลงคุณย่ากับคุณป้าก็สวยนะคะวันนี้ไม่ต้องมาชมให้คนแก่อย่างย่าดีใจเล่นเลยเพคะองค์หญิงหนูไม่ได้ชมให้คุณย่าดีใจเล่นนะคะคุณย่าสวยจริงๆถ้าคุณย่าไม่เชื่อก็ลองถามคุณป้าสิคะใช่ไหมคะคุณป้าริสาหันไปถามผู้เป็นแม่ของวินนี่ที่ยืนฟังทั้งสองคุยกันอยู่ข้างๆใช่ค่ะคุณย่ายังสวยอยู่เลยนะคะเห็นไหมคะคุณป้ายังบอกว่าคุณย่าสวยเลยจ้าสวยก็สวยมานานแล้วเหรอวินนี่ริสาหันมาถามวินนี่ที่ยืนอยู่ข้างๆผู้เป็นพ่อมาได้สักพักแล้วล่ะวินนี่ตื่นเต้นจังเลยองค์หญิงทั้งๆที่มาซ้อมรับแล้วนะแต่พอมาถึงวันรับจริงก็ตื่นเต้นอยู่ดีไม่ต้องตื่นเต้นไปถึงเวลาแล้วงั้นวินนี่เข้าไปด้านในก่อนนะครับทุกคนยืนรอวินนี่อยู่ตรงนี้นะ วินนี่หันไปบอกกับครอบครัวของตัวเองก่อนที่จะจูงมือริสาเดินเข้าไปในหอประชุมและเมื่อรับปริญญาเสร็จแล้ววินนี่และริสารวมทั้งคนอื่นๆก็เดินทยอยออกมาจากห้องประชุมก่อนที่ทั้งคู่จะเดินมาที่ครอบครัวของวินนี่ที่ยืนรออยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหน พ่อครับแม่ครับย่าครับวินนี่เรียนจบแล้วนะครับ วินนี่เดินไปที่ครอบครัวก่อนที่จะนั่งลงกราบเท้าของคนทั้งสามที่คอยเฝ้าเลี้ยงดูและคอยส่งเสียให้เขาเรียนได้เป็นอย่างดี วินนี่ลูกพ่อเก่งที่สุดเลยลูกผู้เป็นพ่อดึงลูกให้ลุกขึ้นก่อนที่จะดึงเข้ามากอดวินนี่ลูกแม่เก่งที่สุดเลยจ้าผู้เป็นแม่ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เมื่อเห็นลูกได้ประสบความสำเร็จในการเรียนหลานชายของย่าเก่งที่สุดเลยรู้ไหมขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับ ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จเขาเรียนจบจนทำให้ครอบครัวภูมิใจในตัวเขาได้ริสาได้แต่ยืนมองภาพครอบครัวที่ยืนกอดกันอย่างอบอุ่นก่อนที่เธอจะปาดน้ำตาที่คลอออกมาเบาๆองค์หญิงป้ายินดีด้วยนะเพคะแม่ของวินนี่ประออกจากอ้อมกอดก่อนที่จะเดินมาหาเธอขอบคุณมากนะคะคุณป้าย่าก็ยินดีกับองค์หญิงด้วยนะเพคะพ่อก็ยินดีกับองค์หญิงด้วยพะยะค่ะริสามองคนทั้งสามที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเธออย่างซาบซึ้งใจเธออยากจะให้ผู้เป็นพ่อกับผู้เป็นแม่มาแสดงความยินดีกับเธอแบบนี้บ้างจังขอบคุณทุกๆคนมากนะคะมาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าองค์หญิงอย่ามัวแต่ยืนซึ้งกันอยู่เลยเอาสิริสาขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ริสาเดินเข้าไปยืนอยู่ข้างๆกับครอบครัวของวินนี่ก่อนที่จะถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานและยังมีครอบครัวคนอื่นๆที่มาขอถ่ายรูปร่วมกับเธอด้วยซึ่งเธอก็ยินดีไม่ขัดข้องอะไรซึ่งเวลาผ่านไปนานมากสำหรับเธอแต่ก็ยังไม่มีวี่แววของคีรินที่บอกเธอเอาไว้ตอนแรกว่าจะมาร่วมแสดงความยินดีด้วยเธอมองไปรอบๆก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของคีรินกับเพื่อนๆของเขาริสาจึงตัดสินใจยกโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าปลายสายจะรับโทรไปหลายสายจนกลายเป็นฝากข้อความให้โทรกลับ ไหนบอกว่าจะมาหาไงล่ะแล้วนี่ปิดเครื่องหนีซะงั้นริสาบ่นอุบก่อนที่จะมองหาคีรินอีกครั้งเผื่อว่าเขาจะไม่รู้ว่าเธออยู่ตรงไหนแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงฮือฮาจากผู้คนที่ดังมาจากด้านหลังของเธอแต่เธอก็ไม่ได้สนใจที่จะหันไปมองได้แต่ก้มหน้ากดโทรศัพท์หาคีรินอีกครั้งจนวินนี่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆต้องมาสะกิดให้หันกลับไปมองแต่เมื่อริสาหันกลับมามองก็ต้องเจอเข้ากับผู้ชายที่ใส่ชุดสูทสีขาวนับ10คนที่เดินถือช่อกุหลาบกำลังเดินมาทางนี้ส่วนทางด้านหลังก็มีพัตเตอร์ชีโน่เรียวที่ใส่สูทสีขาวพร้อมกับลูกโป่งนับ10ลูกที่ถืออยู่ในมือส่วนเรียวก็แบกตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เอาไว้ผู้ชายนับสิบที่ถือช่อดอกไม้เดินมาล้อมเธอเป็นวงกลมก่อนที่พัตเตอร์ชีโน่และเรียวจะเดินเข้ามาข้างในนั้นแล้วก็ยื่นลูกโป่งให้กับเธอส่วนริสาก็รับลูกโป่งมาจากพัตเตอร์และชีโน่อย่างงงๆก่อนที่เรียวจะยื่นตุ๊กตาหมีไปให้ริสารับไปแล้วนำมันมาวางลงข้างเธอเพราะเธอคงจะแบกมันไว้ไม่ไหวหลังจากให้ของหมดแล้วทั้งสามคนก็หลีกทางให้กับริสาได้เห็นผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังของพวกเขาในตอนนี้ริสาถึงกับต้องยกมือขึ้นมาปิดปากของตัวเองเอาไว้เมื่อเห็นคีรินที่ตอนนี้ใส่สูทสีขาวเต็มยศเหมือนกับเจ้าบ่าวในมือของเขามีช่อดอกไม้ช่อใหญ่อยู่ในมือกำลังยืนอยู่ตรงหน้าของเธอคีรินเดินเข้ามาใกล้ๆริสาอย่างช้าๆก่อนที่จะยื่นช่อดอกไม้มาให้เธอตรงหน้าสำหรับคนเก่งของเฮียนะคะขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะเฮียริสารับช่อดอกไม้ขึ้นมากอดก่อนที่จะกล่าวขอบคุณหนูคิดว่าเฮียจะไม่มาหาหนูแล้วเสียอีกมาอยู่แล้วค่ะถึงยังไงเฮียก็ต้องมาร่วมแสดงความยินดีกับหนูอยู่แล้วยังไงหนูก็ต้องขอขอบคุณเรื่องลูกโป่งตุ๊กตาและก็ช่อดอกไม้มากๆเลยนะคะหนูชอบไหม เฮียเป็นคนเลือกให้หนูทั้งหมดเองเลยนะ ของที่เขาเอามาให้เธอในวันนี้ เขาเลือกเองมาทั้งหมด เขาอยากจะมอบของขวัญที่พิเศษที่สุดให้กับเธอ ชอบมากค่ะ แต่ว่าคนพวกนี้เขามาทำไมคะเฮีย เธอหมายถึงผู้ชายที่ใส่สูทสีขาวที่กำลังยืนล้อมเธอกับเขาอยู่นั่นเอง พวกเขาก็มาช่วยเป็นสักขีพยานให้กับเราทั้งคู่ไงคะ คำพูดของคีรินทำเอาริสาถึงกับมึนงง ว่าเขาจะสื่ออะไรให้เธอได้รับรู้ แต่แล้วคีรินก็นั่งคุกเข่าลงตรงหน้าของเธอ พร้อมกับจับมือของเธอเอาไว้แน่น ริสาครับ เฮียมีอะไรจะบอก เฮียรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เธอชื่อเมริสา เธอเป็นคนที่น่ารัก และเฮียก็รักเธอมาก เธอกับเฮียคบกันมาแล้ว4 ปี เธอเข้ามาทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตของเฮียเปลี่ยนไป เธอทำให้เฮียมีความสุขทุกๆครั้งเมื่อได้อยู่กับเธอ แต่เฮียรู้ว่าเธอกับเฮียไม่เหมาะสมกันเลยสักนิด เธอเป็นถึงองค์หญิงผู้สูงศักดิ์ที่เฮียไม่มีโอกาสที่จะเอื้อมถึง เพราะเฮียเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาที่รักเธอจนหมดหัวใจ เฮียก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง เธอคงจะให้โอกาสกับผู้ชายธรรมดาธรรมดาอย่างเฮีย ได้ยืนอยู่เคียงข้างกับเธอตลอดไปจนแก่เฒ่า เฮียอยากจะขอโอกาสนั้นกับเธอได้ไหม คีรินมองหน้าริสา ก่อนที่เขาจะค่อยๆล้วงเอาแหวนประจำตระกูล ที่เขาได้ไปขอมาจากมาดามเพียงเดือน เพื่อที่จะเอามาขอเธอแต่งงาน ออกมาจากกระเป๋าในเสื้อสูทแล้วยื่นมาตรงหน้าของเธอ แต่งงานกับเฮียนะคะ ริสา คำนี้ดังก้องอยู่ในหูของเธอ ริสาได้แต่ยืนนิ่งงัน เพราะไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเซอร์ไพรส์เธอแบบนี้ เธอมองไปที่คีรินที่นั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าของเธอ เธออยากจะหนีไปจากตรงนี้ให้ไกล เธอไม่รู้ว่าจะตอบเขาไปว่ายังไง ในเมื่ออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เธอก็จะไม่มีวันได้พบกับเขาอีกต่อไปเลย หนู แต่ก่อนที่ริสาจะตอบอะไรออกไป ก็มีขบวนรถวิ่งแล่นเข้ามาจอดใกล้ๆกับที่เธอยืน สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งริสาเอง รองเท้าแบรนด์ดัง พาให้คนที่สวมใส่ก้าวลงมาจากรถ ริสามองคนตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ทำไมคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ท่านพ่อ ท่านแม่ มาได้ยังไงเพคะ ชื่อเรียกที่ออกมาจากปากของริสาสร้างความฮือฮาเข้าไปอีก เมื่อทุกคนได้รู้ว่าผู้มาใหม่นั้นคือใคร ไม่เว้นแม้แต่คีรินที่ตอนนี้ต้องลุกขึ้นไปยืนข้างๆเพื่อนของเขา พ่อกับแม่มาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของลูก ผู้เป็นพ่อพูดก่อนที่จะเดินเข้ามาที่ลูกสาว แล้วดึงเธอเข้าไปกอด พ่อยินดีด้วยนะลูก ขอบพระทัยเพคะ ท่านพ่อ ยินดีด้วยนะ ลูกรักของแม่ เจ้าหญิงลีน่าเดินเข้ามาใกล้บุตรสาว ก่อนที่จะดึงเธอเข้าไปกอดด้วยความคิดถึงที่ท่วมท้นของหัวใจ ขอบคุณค่ะ ท่านแม่ ขอบคุณท่านพ่อและท่านแม่มากเพคะ แล้วท่านพ่อกับท่านแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เพคะ เพราะคิดว่าท่านทั้งสองคงจะไม่ได้มาถึงวันนี้แน่ๆ พ่อกับแม่เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวาน กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ลูกซะหน่อย แต่กลับถูกใครบางคนเซอร์ไพรส์พ่อกลับแทน เจ้าชายวิลเลียมหันไปมองหน้าผู้ชายที่กำลังคุกเข่าขอลูกสาวของตนเมื่อสักครู่ ริสาได้แต่ยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก ท่านพ่อท่านแม่คงจะเห็นตอนที่พี่คีรินคุกเข่าขอเธอแต่งงานแน่นอน แล้วนี่ลูกจัดการเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เจ้าชายวิลเลียมถามบุตรสาวที่ตอนนี้ได้แต่ยืนก้มหน้าไม่กล้าสบตาของตน ส่วนริสาที่ยืนก้มหน้าก็ได้แต่พยักหน้าเบาๆ เสร็จแล้วเพคะ งั้นก็ดีเลย เสร็จจากนี้ลูกก็กลับเจียเรียพร้อมกับพ่อและแม่ได้เลยสินะ คำพูดของเจ้าชายวิลเลียมสร้างความสงสัยให้กับคีรินเป็นอย่างมาก แต่เขาก็พอที่จะจับใจความได้ว่า หลังจากนี้เธอจะต้องกลับประเทศเจียเรียไปพร้อมกับพ่อและแม่ของเธอ หนู นี่มันอะไรกันครับ คีรินหันไปถามริสาที่ยืนก้มหน้านิ่ง โดยที่ไม่ยอมหันมามองหน้าเขาเลยแม้แต่สักนิดเดียว หนูขอโทษ หนูคงจะแต่งงานกับเฮียไม่ได้ สิ้นเสียงของริสาเหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาบีบรัดหัวใจของเขา ทำไมคะ แล้วเจ้าเป็นใคร ทำไมถึงมาถามลูกหญิงของเราแบบนี้ กระหม่อมเป็นคนรักขององค์หญิงเมริสาพะยะค่ะ คีรินสูดหายใจเข้าเต็มปอด เพื่อที่จะรวบรวมความกล้าที่จะตอบคำถามของเจ้าชายวิลเลียม ฮะ เจ้าเป็นคนรักของลูกหญิง แล้วเจ้าไม่รู้หรอกเลยว่า ลูกหญิงมีพระคู่มั่นที่รอเธอกลับไปแต่งงานอยู่ที่เจียเรีย คำพูดของเจ้าชายวิลเลียมสร้างความฮือฮาให้กับทุกคนในที่นี้ ไม่เว้นแม้แต่คีริน คู่มั่น แต่งงาน ใช่ ลูกหญิงจะต้องกลับไปแต่งงาน หลังจากที่เรียนจบ เจ้าไม่รู้เลยหรือ เหมือนกับมีฟ้าผ่าลงมากลางหัวใจของคีรินให้แตกสลาย เมื่อได้ยินข่าวร้ายสำหรับเขาว่า เธอจะต้องไปแต่งงานกับชายอื่น หนูบอกเฮียหน่อยได้ไหมว่า ทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริง คีรินค่อยๆลากเท้าอันหนักอึ้ง เดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าของริสา ก่อนที่จะเอ่ยถามคำถามที่เขาอยากจะรู้มากที่สุดในตอนนี้ ท่านพ่อเพคะ หนูรักเฮีย ท่านพ่อทรงยกเลิกงานแต่งงานได้ไหมเพคะ ริสาเลือกที่จะไม่ตอบคำถามของคีริน แต่เลือกที่จะไปอ้อนวอนผู้เป็นพ่อให้ยกเลิกงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นแทน ลูกพูดอะไรออกมาริสา ลูกรู้ตัวบ้างไหม ท่านพี่เพคะ เจ้าชายวิลเลียมตวาดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่บุตรสาวของตนพูดอะไรออกมาแบบนี้ จนเจ้าหญิงดีน่าทรงเอ่ยปากห้าม ไม่ได้ ลูกต้องกลับไปแต่งงานกับคนที่พ่อหามาให้ แต่ลูกไม่ได้รักเขาเลยนะเพคะ เขาเป็นใคร ลูกก็ไม่เคยรู้ แต่งงานกันไป เดี๋ยวลูกก็รักกับพี่เขาเอง ท่านพ่อ ริสาร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสาร ก่อนที่จะทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้น อย่างคนหมดแรง ไป กลับกับพ่อ เจ้าชายวิลเลียมลงไปดึงข้อมือให้ริสาลุกขึ้น ก่อนที่จะลากให้เดินไปที่รถ จบตอนที่ 36 เวลาที่เหลือน้อย ในนิยายเสียงเรื่องพนันรักนายเพลย์บอย อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ